แทนแทนสวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะทรายมีคอลเลกชันล่าสุดของ Burberry Beauty ค่ะ งดงามไหม ถุงแบบนี้นะคะ Burberry Beauty ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้มีการ launch uh, Spring Summer สองพันสิบสาม ออกมาแล้วนะคะ เป็นคอลเลกชันเมคอัพใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งทรายก็ได้ตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะมา สาม ชิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างและมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ทรายให้ดูกันก่อนว่าสิ่งที่อยู่ในถุงมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นเจ้านี่ค่ะ เป็น brush on นะคะ ชื่อว่า Light Glow Natural Blush นะคะ เป็น brush on นะคะ เบอร์ สิบ Hydrangea Pink ซึ่งเป็นสีใหม่ล่าสุด แล้วก็จะมี Sheer Eyeshadow นะคะ เป็นสี ยี่สิบหก Gold Pearl นะคะ แล้วก็จะมี Lip Glow นะคะ เป็น Lip Gloss เบอร์ ยี่สิบสอง สี Coral นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซูมให้ดูกันใกล้ๆ แล้วก็ทรายก็จะ ลองทาให้ดูเลยด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์แรกที่ทรายหยิบออกมาจากถุงเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าอายแชโดว์ตัวนี้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ชื่อว่า Sheer Eyeshadow นะคะ ซึ่งเป็น Single Eyeshadow เบอร์ ยี่สิบหก ชื่อ Gold Pearl นะคะ ก็แกะออกมาจากกล่องแล้วก็จะมีซองกำมะหยี่ของ Burberry นะคะ ว่าเห็นนะคะ สีก็จะเป็นแบบนี้ เป็น single eyeshadow โอเคทรายทาอายแชโดว์ไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแนวประมาณว่าสีทองอ่อนๆนะคะ คือเราทาไปแล้วมันจะเหมือนแบบช่วยกลบความ เขาเรียกอะไร ความเหนื่อยของหน้าเราได้ค่ะ อย่างเมื่อกี้ทรายมีแบบว่าผิวตรงตามันจะดูแบบ ค้ำๆช้ำๆหน่อยนะคะ พอทาลงไปแล้วก็จะแบบ เออดูเขาเรียกอะไร ดูเต็มขึ้นอะไรแบบนี้ โอเคแก้มนะคะ สีนี้นะคะ จะเป็นแก้มของ Collection Spring Summer สองพันสิบสาม นี้นะคะ ชื่อเบอร์ สิบ Hydrangea Pink นะคะ สีค่อนข้างจะ ชัดเจนมาก แล้วก็เป็นชมพูที่ สดนะคะ แล้วก็ ค่ <laughs> อนข้างจะปัดยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเม็ดสีจัดมาก เพราะนั้นเวลาแตะเนี่ยไซแนะนำให้ระมัดระวังในการลงสีนะคะ อันนี้คือสีที่ลองแตะให้ดูที่มือนะคะ จะเห็นไหม มันจะได้สีออกประมาณอย่างเงี้ย คือเป็น ชมพูกำๆเลย แล้วก็อันนี้คือใส่ลงที่แก้มไว้เมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่า ดันเกิดไฟหายขึ้นมา ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ข้อควรระวังก็คือค่อยๆลงเป็น layer เบาๆดีกว่า เพราะว่าสีจัดอยู่นะคะ วันนี้ทรายลงแบบ เพราะว่าตาเราไม่ได้แต่งอะไรใช่ไหมคะ ก็เลยจะทำแก้มให้มันดูแบบ เยอะๆ เขาเรียกอะไรนะ ปัดให้มันดูขึ้นสีแบบเด็กๆอะนะคะ ก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค อีกหนึ่ง item ที่น่าสนใจนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะของคอลเลกชันนี้ก็คือจะเป็น ลิปกลอสค่ะที่ออกมาลิปของลิปกลอสของ Burberry เขาจะชื่อว่า Lip Glow นะคะอันนี้คือกล่องของมัน ส่วนตัวผลิตภัณฑ์จริงๆจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้ชื่อสีว่า Coral ค่ะ ก็จะเป็นสีโทนส้มๆเนาะ เขาจะมี shimmer อยู่ข้างในเล็กๆเดี๋ยวทรายจะลองทาให้ดูเลยเหมือนกัน โอเคค่ะทรายลองทาให้ดูกันหมดแล้วนะคะสำหรับ สาม item ที่ทรายได้รับมาจาก Burberry Spring Summer สองพันสิบสาม นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะไปลองตัวไหนอะไรยังไงก็ไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ที่สยามพารากอนนะคะ ที่ทราย test ให้ดูนี้นะคะ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการสวอชสีให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเออของจริงเขาออกมาแบบนี้แล้วเวลาเราทาขึ้นไปบนหน้าจริงๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เป็นว่าหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าทรายจะมีคอลเลกชันใหม่ของอะไรมาแนะนำแล้วก็มาเปิดถุงมาเล่นให้ดูแบบนี้กันอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนกับ Burberry Spring Summer สองพันสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย